สวัสดีครับ วันนี้จะมาแจกโพย 8 ETF ของอเมริกาที่จ่ายปันผลทุกเดือนนะครับสำหรับ member นะครับผมจะมีแถมให้อีก 8 ตัวรวมเป็น 16 ตัว พร้อมทำตารางสรุปเรียงตามผลตอบแทนไว้ให้ อย่าลืมเข้าไปดูในหน้าของสมาชิกนะครับ ขอบอกอีกครั้งนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน จริง ๆ แล้วอัตราปันผลต่อปีหรือว่า dividend yield เนี่ยสำคัญกว่าความถี่ในการจ่ายปันผลนะครับ เช่น dividend yield 6%ต่อปี และจ่ายปันผลปีละครั้ง ย่อมดีกว่าหุ้นที่จ่ายปันผลทุกเดือน แต่มี dividend yield แค่ 3%ต่อปี แต่หากมี dividend yield เท่ากัน ผมคิดว่าการจ่ายปันผลเดือนละครั้ง น่าจะดีกว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับ เพราะว่ารายจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ต มันก็มาเป็นรายเดือนเนาะ แล้วอีกอย่างนะครับ บางคนที่ลงทุนแบบ DRIP หรือว่า Dividend Reinvestment Plan หรือก็คือการเอาปันผลที่ได้เนี่ยไปทบต้นซื้อหุ้นเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ย การจ่ายปันผลรายเดือนก็น่าจะมีเอฟเฟกต์เรื่องของการทบต้นที่ดีกว่า มาดูตัวแรกกันนะครับ ตัวนี้ผมเห็นน้องๆ หลายคนก็ถือกันนะครับ เป็นที่นิยมในคนไทยเหมือนกันนะ ก็คือ JEPQ ผมชอบเรียกว่า JPEG นะครับ JP Morgan Nasdaq Equity Premium Income ETF ตัวนี้มีผลตอบแทนย้อนหลัง 1 ปีถึง 27%มีอัตราเงินปันผลปีล่าสุดถึง 9%ต่อปีเลยนะครับ มีสินทรัพย์ 19 billion USD ค่าบริหาร 0.35%น้ำหนักในพอร์ต 10 ตัวแรกเป็นสัดส่วนถึง 56%ตัวนี้จะมีการบริหารแบบ Active นะครับ ก็คือมี Fund Manager คอยเลือกหุ้นให้นะครับ ไม่ใช่ Passive Fund นะ ฉะนั้นผลตอบแทนก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของผู้จัดการนะครับ โดยจะเป็นการลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ที่อยู่ใน NASDAQ 100 นะครับ บางคนอาจสงสัยว่าหุ้นใน NASDAQ 100 เนี่ยจ่ายปันผลน้อยไม่ใช่หรอ ทำไมกองทุนถึงจ่ายปันผลสูงได้ล่ะ คือกองทุนเนี้ยยังมีการขายออปชันด้วยนะครับ ซึ่งก็จะได้ค่าพรีเมียมจากการขายออปชันมา ก็ตามชื่อกองทุนเลยนะครับ Equity Premium Income ได้ค่าพรีเมียมมารวมกับเงินปันผลจากหุ้นที่ถือ ก็เลยมีกระแสเงินสดมาจ่ายปันผลทุกเดือน แต่ตัวนี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงเมื่อตลาดอยู่ในขาลงนะครับ ตัวที่2นะครับมาดูความเสี่ยงต่ำกันบ้างนะครับ BND ชื่อเต็มก็คือ Vanguard Total Bond Market Index Fund ในหมู่ ETF ที่จ่ายปันผลทุกเดือนเนี่ย BND เป็นตัวที่มี asset ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ก็คือมากกว่า 120 billion USD ลงทุนหลักทรัพย์ประเภท Fixed Income ทั้งหลายแหล่ เช่น พันธบัตรรัฐบาล หุ้นกู้เอกชน Mortgage Backed Security โดยหลักทรัพย์จะต้องมีอายุก่อนถึงวันครบกำหนดเกิน 1 ปีขึ้นไปนะครับ ตัวนี้มีผลตอบแทนย้อนหลัง 1 ปีคือ 2.24%และมีอัตราปันผลปีล่าสุด 3.52%ต่อปี ค่าบริหารแค่ 0.03%การกระจายความเสี่ยงค่อนข้างดีนะครับ น้ำหนักในพอร์ต 10 ตัวแรกคิดเป็นสัดส่วนแค่ 5%ตัวที่ 3 นะครับ AGG คล้ายๆตัวเมื่อกี้เลยครับ ลงทุนในตลาดตราสารหนี้ที่มีเครดิตดีระดับ investment grade ของสหรัฐ ตัวนี้มีผลตอบแทนย้อนหลัง 1 ปีอยู่ที่ 2.13%และมีอัตราปันผลปีล่าสุด 3.71%ต่อปี ค่าบริหาร 0.03%เท่าตัวเมื่อกี้ น้ำหนักในพอร์ต 10 ตัวแรกคิดเป็นสัดส่วน 6.25% ตัวที่ 4 นะครับ VWOB หรือ Vanguard Emerging Market Government Bond Index Fund ตามชื่อเลยครับ VWOB จะลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลของประเทศกำลังพัฒนา เช่น อาร์เจนตินา เม็กซิโก จีน อะไรอย่างนี้นะครับ มีขนาดสินทรัพย์ 5.8 billion ดอลลาร์ ตัวนี้มีผลตอบแทนย้อนหลัง 1 ปีอยู่ที่ 6.8%มีอัตราปันผลปีล่าสุด 6.04%ต่อปี ค่าบริหาร 0.2%น้ำหนักในพอร์ต 10 ตัวแรกคิดเป็นสัดส่วน 6.3%ตัวที่ 5 SJNK ชื่อเต็ม SPDR Bloomberg Short Term High Yield Bond ETF นะครับ ถ้าคุณเห็นคำว่า High Yield Bond ที่ไหนเนี่ย ให้รู้ไว้ว่ามันเป็นคำสุภาพนะครับ คำกลางๆจะใช้คำว่า below investment grade คำหยาบๆเลยก็คือ junk bond หรือว่าขยะนั่นเอง ซึ่งก็บอกใบ้ในตัวย่ออยู่แล้วนะครับว่า SJNK หรืออ่านง่ายๆว่า S Junk เป็นกองทุนที่กระจายการลงทุนในตราสารหนี้ที่มีความเสี่ยงที่จะผิดนัดชำระหนี้สูง ในพอร์ตโดยเฉลี่ยแล้ว ตราสารจะมีอายุครบกำหนดภายใน 3 ปี โดยเฉลี่ยนะครับ มีความเสี่ยงสูง แต่ก็อาจจะได้รับผลตอบแทนสูงด้วยเช่นกัน ตัวนี้มีผลตอบแทนย้อนหลัง 1 ปีล่าสุดอยู่ที่ 8.57% แล้วก็มีอัตราปันผลปีล่าสุด 7.4%ต่อปี ขนาด Asset 4.9 พันล้านเหรียญ ค่าบริหาร 0.4%น้ำหนักในพอร์ต 10 ตัวแรกคิดเป็นสัดส่วน 4.8%ตัวที่ 6 นะครับ BKLN หรือ Invesco Senior Loan ETF คำว่า Senior Loan เนี่ยไม่ได้หมายถึงเงินกู้ของคนแก่แต่อย่างใดนะครับ มันเป็นเงินกู้ที่หากว่าบริษัทล้มละลายไปเนี่ยเงินกู้ส่วนนี้จะได้รับการชำระก่อน ตามที่ผมเข้าใจคือมันจะเป็นการเอาหนี้ของบริษัทมามัดรวมกันเป็นตราสารหนี้แล้วขายให้กับนักลงทุน ซึ่งโดยปกติมันจะอยู่ในระดับ below investment grade นะครับ ฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะมีดอกเบี้ยสูง และก็ดอกเบี้ยลอยตัว แต่ก็มีความเสี่ยงสูงเช่นกัน โดย BKLN เนี่ยมีผลตอบแทนย้อนหลัง 1 ปีล่าสุดอยู่ที่ 8%แล้วก็มีอัตราปันผลปีล่าสุด 8.5%ต่อปี ขนาด Asset 9.1 พันล้านเหรียญ ค่าบริหาร 0.65%หนังสือชี้ชวนบอกว่าตัวนี้เหมาะกับการถือรับมือในภาวะที่มีการขึ้นดอกเบี้ย เพราะว่าสินทรัพย์กลุ่มนี้มีดอกลอยตัว แล้วก็มีการ reset ดอกทุก 1-3 เดือน ตัวที่ 7 นะครับ VCIT หรือ Vanguard Intermediate Term Corporate Bond Index ลงทุนในตราสารหนี้บริษัทเอกชนที่มีเครดิตดีระดับ Investment Grade และมีอายุการไถ่ถอนอยู่ระหว่าง 5-10 ปี มีสินทรัพย์ 50 billion ดอลลาร์ ผลตอบแทนย้อนหลัง 1 ปีล่าสุดอยู่ที่ 3.1%และมีอัตราปันผลปีล่าสุด 4.39%ต่อปี ค่าบริหาร 0.1%มีการกระจายความเสี่ยงค่อนข้างดี มีน้ำหนักในพอร์ต 10 ตัวแรกคิดเป็นสัดส่วน 2.58% ตัวที่ 8 JEPI หรือว่า JP Morgan Equity Premium Income ETF ตัวนี้จะคล้ายๆตัว JEPQ ตัวแรกเลยนะครับ JEPQ เนี่ยจะลงใน NASDAQ 100 ส่วนตัวนี้จะลงใน S&P 500 ซึ่งมีการกระจายความเสี่ยงเยอะกว่า แล้วก็จะมีการขายออปชั่นควบคู่ไปด้วยทำให้ได้รับกระแสเงินสดจากค่าพรีเมียม แล้วก็ได้รับเงินปันผลจากหุ้นที่ถือ ก็เลยมีกระแสเงินสดออกมาจ่ายปันผลให้เราทุกเดือน ผลตอบแทนย้อนหลัง 1 ปีอยู่ที่ 14.88% และมีอัตราปันผลปีล่าสุด 7.1% ต่อปี ขนาด Asset 38 พันล้านเหรียญ ค่าบริหาร 0.35% น้ำหนักในพอร์ต 10 ตัวแรกคิดเป็นสัดส่วน 25% ซึ่งก็ดูจะปลอดภัยกว่า JEPQ ในกรณีที่ตลาดสหรัฐอยู่ในช่วงกลับตัวเป็นขาลงนะครับ ขอบคุณข้อมูลจาก Yahoo Finance TradingView แล้วก็ Investing Pro นะครับ ขอขายของนิดนึงนะครับ ใครที่ลงทุนจริงจัง แล้วสนใจสมัคร Investing Pro เนี่ย สามารถสมัครผ่านลิงก์ด้านล่างได้นะครับ คุณจะได้รับส่วนลดจากช่อง New High ด้วยนะ หรือว่าลองเข้าไปดูรายละเอียดฟังก์ชันที่น่าสนใจคร่าวๆ ในคลิปที่ผมแปะไว้ตรงกลางหน้าจอก่อนก็ได้นะครับ ส่วนสมาชิกช่อง New High อย่าลืมเข้าไปรับชมคลิปใหม่ที่หน้าสมาชิกด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่อง New High นะครับ สวัสดีครับ